สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงกับ วี โอ เอ ไทยออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับ
ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทยครับ
โดยวันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
และผมเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันดำเนินรายการ
สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับ แหล่งข่าวเผยเครื่องบินอาเซอร์ไบจานตกเพราะระบบป้องกันภัยทางอากาศรัสเซีย
กองทัพยูเครนเผยทหารโสมแดงสูญเสียหนักในสนามรบ
สาธารณสุขกาซารายงานอิสราเอลสังหารนักข่าวห้ารายขณะที่เทลอาวีฟชี้เป็นนักรบติดอาวุธ
ทางด้านเที่ยวบิน Japan Airlines ดีเลย์เพราะว่าเหตุโจมตีไซเบอร์
ในส่วนของเสริมข่าววันนี้นะครับ
ไทยและเอเชียรำลึก ยี่สิบ ปีสึนามิกับบาดแผลที่ยังไม่จางหาย
และส่งท้ายวันนี้นะครับยอดคนเจ็บพุ่งเมื่อคนชิลขณะจูงน้องหมาเดินเล่นเป็นอย่างไรติดตามประเด็นนี้และอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยกรุงวอชิงตันครับ เริ่มต้นต้องไปดูสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับเหตุเครื่องบินอาเซอร์ไบจานตกนะครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ ตอนนี้ก็มีความคืบหน้านะครับ เครื่องบินสายการบินอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์ที่ตกในคาซัคสถานเมื่อวันพุธนั้น อาจถูกยิงโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียครับ อ้างอิงตามการรายงานของรอยเตอร์ที่อ้างแหล่งข่าวที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนจำนวน สี่ คนครับ เครื่องบินสายการบินอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์เที่ยวบิน เจ สอง แปด สอง สี่ สาม พร้อมผู้โดยสาร หกสิบเจ็ด ชีวิต และลูกเรืออีก ห้า คน ตกใกล้กับเมืองอักเตาในคาซัคสถาน ฆ่าชีวิต สามสิบแปด ราย หลังจากเปลี่ยนเส้นทางออกจากรัสเซียที่ทางรัฐบาลมอสโกนั้น ระบุว่าได้ใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ป้องกันการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนในช่วงหลายเดือนมานี้ เครื่องบินโดยสารลำดังกล่าวบินออกนอกเส้นทางจากเมืองบาคูไปยังเมืองกรอสนีในแคว้นเชชเนียทางตอนใต้ของรัสเซีย และไปตกบริเวณตรงข้ามชายฝั่งทะเลแคสเปียน เนื่องจากถูกบังคับให้ลงจอดฉุกเฉินราว สาม กิโลเมตร จากเมืองอักเตาในคาซัคสถาน โดยหน่วยงานการตรวจสอบการบินของรัสเซียระบุผ่านทางเทเลแกรมว่ามีการแจ้งเตือนฉุกเฉินว่าเครื่องบินนั้นถูกนกบินชน ณ เวลานี้ทางการยังไม่สามารถให้คำอธิบายได้ครับว่าทำไมเครื่องบินถึงบินข้ามทะเลไปตกไกลจากเส้นทางการบินแต่อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นไม่นานหลังจากมีเหตุโจมตีด้วยโดรนทางตอนใต้ของรัสเซียที่ปกติแล้วเมื่อมีเหตุโดรนโจมตีนั้นรัสเซียจะปิดสนามบินในพื้นที่และครั้งนี้สนามบินรัสเซียที่อยู่ใกล้เคียงเส้นทางการบินก็ได้ปิดทำการเมื่อช่วงเช้าวันพุธครับโดยหนึ่งในแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับการสืบสวนของอาเซอร์ไบจานเผยกับรอยเตอร์ว่าผลการสืบสวนเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินถูกโจมตีด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียที่ชื่อว่า Pantsir S ทำให้การสื่อสารของเครื่องบินนั้นใช้การไม่ได้ระหว่างที่เครื่องบินไปถึงเมืองกรอสนี ทางแหล่งข่าวรายนี้ยังให้รายละเอียดกับรอยเตอร์ว่าไม่มีฝ่ายใดระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตั้งใจ อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงต่างๆแล้วรัฐบาลกรุงบาคูคาดหวังให้รัสเซียนั้นออกมายอมรับว่าเป็นฝ่ายยิงเครื่องบินตก วิดีโอซึ่งบันทึกได้จากจุดที่เครื่องบินตกที่มีการโพสต์กันในสื่อสังคมออนไลน์และรอยเตอร์สามารถยืนยันความถูกต้องของคลิปนี้ได้เผยให้เห็นครับว่ามีความเสียหายจากเศษกระสุนที่ส่วนหางของเครื่องบิน ทางบริษัทความปลอดภัยการบิน Osprey Flight Solutions ระบุในการแจ้งเตือนต่อสายการบินอาเซอร์ไบจานเมื่อวันพุธว่าภาพวิดีโอของซากเครื่องบินและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณน่านฟ้าทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัสเซียนั้นบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ว่าเครื่องบินถูกยิงโดยระบบต่อต้านอากาศยานโดยแคว้นดาเกสถานและเชชเนียนั้นตกเป็นเป้าโจมตีจากโดรนของยูเครนในเดือนนี้และรัสเซียนำระบบป้องกันภัยทางอากาศมาใช้ในพื้นที่ดังกล่าวด้วยครับ ในช่วงเช้าวันพุธกระทรวงกลาโหมรัสเซียรายงานการสกัดโดรน ห้าสิบเก้า ลำเหนือแคว้นดังกล่าวและมีรายงานว่ารัสเซียปิดน่านฟ้าในแคว้นที่ติดกับพรมแดนยูเครนรวมทั้งบริเวณทะเลอาซอฟทำให้การให้บริการเที่ยวบินถูกระงับชั่วคราวที่สนามบินคาซานของประเทศรัสเซีย ทางด้านระบบข้อมูลติดตามการบินที่เผยแพร่ต่อสาธารณะ เอ ดี เอส บี แสดงให้เห็นว่าเครื่องบินประสบปัญหาขัดข้องในระบบ จี พี เอส ตลอดเส้นทางที่บินไปทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัสเซีย ด้านองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตเรียกร้องให้เปิดการสอบสวนเหตุเครื่องบินตกนี้อย่างเต็มรูปแบบขณะที่ประธานวุฒิสภาคาซัคสถานระบุในวันพฤหัสบดีครับว่าสาเหตุของเครื่องบินตกนั้นยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดครับคุณนพรัตน์
ครับขณะเดียวกันนะครับหน่วยงานข่าวกรองของกองทัพยูเครนเปิดเผยในวันพฤหัสบดีว่าทหารของเกาหลีเหนือที่เข้ามาร่วมรบกับรัสเซียกำลังประสบความสูญเสียหนักในแคว้นเคิร์สและก็กำลังเผชิญปัญหาด้านโลจิสติกต่างๆเนื่องจากการโจมตีอย่างหนักของกองทัพกรุงเคียฟตามรายงานของสำนักข่าว เอ พี ครับ หน่วยงานข่าวกรองที่มีชื่อย่อว่า จี ยู อาร์ กล่าวว่าการโจมตีของยูเครนใกล้หมู่บ้านโนวอยวานอฟกาของเคิร์สได้สร้างความเสียหายหนักให้กับหน่วยทหารเกาหลีเหนือที่กำลังขาดแคลนเสบียงและน้ำดื่มด้วยครับ ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เพิ่งกล่าวเมื่อต้นสัปดาห์นี้ว่าทหารเกาหลีเหนือราว สามพัน นายถูกสังหารและได้รับบาดเจ็บในการต่อสู้ที่แคว้นเคิร์สโดยนี่ถือเป็นการประเมินตัวเลขที่สำคัญครั้งแรกโดยฝั่งยูเครนหลังจากกรุงเคียฟรายงานเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนว่ากรุงเปียงยางส่งทหาร หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นายมายังรัสเซียเพื่อช่วยทำการรบที่ดำเนินมาเกือบสามปีนี้ การเปิดเผยตัวเลขทหารที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนี้มีออกมาขณะที่รัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนกำลังกดดันให้มีการนำส่งความช่วยเหลือทางทหารให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ไปยังยูเครนก่อนที่ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการครับ กองทัพยูเครนดำเนินปฏิบัติการรุกคืบเข้าไปในแคว้นเคิร์สตั้งแต่เมื่อเดือนสิงหาคม และประสบความสำเร็จในการทำให้มอสโกเสียหน้า และต้องดึงกำลังบางส่วนจากทางตะวันออกของยูเครนกลับมาช่วย ก่อนที่กองทัพรัสเซียจะสามารถยึดคืนพื้นที่บางส่วนของแคว้นชายแดนนี้กลับมาได้บ้าง พร้อมๆกับพยายามโต้ตอบการต่อต้านของยูเครน ด้วยการระดมโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนเข้าใส่โครงโครงข่ายพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญอื่นๆของยูเครน การโจมตีของรัสเซียที่หนักหน่วงล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเช้าวันพุธด้วยขีปนาวุธ เจ็ดสิบแปด ลูกและโดรน หนึ่งร้อยหก ลำครับ ที่ถูกส่งมาถล่มโรงผลิตไฟฟ้าหลายแห่ง ทำให้ชาวยูเครนต้องหนีภัยไปหลบอยู่ตามสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินในเช้าวันคริสต์มาส และในวันพฤหัสบดีรัสเซียส่งโดรนระเบิด สามสิบเอ็ด ลำมาโจมตีต่อ และยูเครนก็สามารถยิงโดรนดังกล่าวตกลงไป ยี่สิบ ลำขณะที่ที่เหลืออีก สิบเอ็ด ลำไปไม่ถึงเป้าหมายเนื่องจากถูกรบกวนสัญญาณตามรายงานของกองทัพอากาศยูเครนครับ นอกจากนั้นกองกำลังรัสเซียยังส่งโดรนหนึ่งลำมาโจมตีพื้นที่ตลาดกลางเมืองนิโคโปลในเขตปกครองดนิโปเปตรอฟสก์ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ แปด คนอ้างอิงข้อมูลจากทางการในพื้นที่นะครับ แต่ยูเครนก็โต้กลับด้วยโดรนเช่นกัน โดยศูนย์สื่อสารทางยุทธศาสตร์ของยูเครนกล่าวในวันพฤหัสบดีว่ากองทัพได้โจมตีโรงงานแห่งหนึ่งในเขตคาเมนส์ชาคทินสกี้ในแคว้นรอสตอฟของรัสเซียที่เป็นจุดผลิตระบบยิงสกัดขีปนาวุธด้วยครับ
ครับข่าวต่อไปไปดูที่สงครามในตะวันออกกลางบ้างนะครับกองทัพอิสราเอลเปิดเผยว่าโจมตีเป้าหมายหลายจุดที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการของกลุ่มติดอาวุธฮูตีในเยเมนเมื่อวันพฤหัสบดีครับ การโจมตีครั้งนี้สร้างความเสียหายให้กับโรงผลิตไฟฟ้าเฮสยาสและรัสคานาติบรวมทั้งโครงสร้างพื้นฐานทางทหารที่ท่าเรือไฮโดดาซาลิฟและรัสคานาติบด้วยโดยรอยเตอร์รายงานครับว่าก่อนตีพิมพ์รายงานข่าวนี้ยังไม่มีความเห็นเกี่ยวกับการโจมตีทั้งหมดจากฝ่ายฮูตีที่ส่งโดรนและขีปนาวุธเข้าโจมตีอิสราเอลอย่างต่อเนื่องโดยอ้างว่าเพื่อแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับชาวปาเลสไตน์ในกาซา อย่างไรก็ดีสถานีข่าวอัลมาซิราทีวีที่ควบคุมโดยกลุ่มฮูตีรายงานกรณีการโจมตีสนามบินท่าเรือไฮโดดาและโรงผลิตไฟฟ้าหนึ่งแห่ง เป็นเวลากว่าปีแล้วครับที่กลุ่มฮูตีก่อกวนเส้นทางการเดินเรือสากลผ่านทะเลแดงทำให้บริษัททั้งหลายนั้นต้องเปลี่ยนไปใช้เส้นทางที่ไกลขึ้นและมีต้นทุนที่แพงขึ้นซึ่งสถานการณ์เช่นนั้นก็ทำให้เกิดกระแสความหวาดกลัวเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อโลกขึ้นมาทันที ขณะเดียวกันอิสราเอลได้สั่งให้ทูตของตนในยุโรปพยายามผลักดันให้ประเทศต่างๆประกาศยืนยันว่ากลุ่มฮูตีนั้นคือองค์กรการก่อการร้ายมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว แดนนี่ ดานอนทูตอิสราเอลประจำสหประชาชาติกล่าวเมื่อวันพุธว่าคณะมนตรีความมั่นคงแห่ง ยู เอ็น มีกำหนดเปิดประชุมในวันจันทร์เพื่อหารือประเด็นการโจมตีของโจมตีโดยกลุ่มฮูตีเข้าใส่อิสราเอลครับ
ครับยังอยู่ในประเด็นที่ใกล้เคียงกันนะครับทางหน่วยงานสาธารณสุขกาซาเผยว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลสังหารผู้สื่อข่าวปาเลสไตน์ห้าคนที่อยู่ภายในพาหนะที่จอดหน้าโรงพยาบาลเมื่อวันพฤหัสบดีแต่ฝั่งกองทัพอิสราเอลระบุว่าผู้เสียชีวิตเป็นนักรบจิฮัดที่ปลอมตัวเป็นสื่อมวลชนครับ ทีมแพทย์ปาเลสไตน์ระบุว่าผู้เสียชีวิตทั้งห้ารายเป็นหนึ่งในยี่สิบหกรายที่เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลในดินแดนปาเลสไตน์ในช่วงก่อนรุ่งสางวันพฤหัสบดีระหว่างการที่เจรจาหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮามาสที่รบพุ่งกันมากว่าสิบสี่เดือนนั้นยังไม่ได้ข้อสรุปและทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวโทษกันและกันว่าเป็นฝ่ายทำให้การเจรจาล่าช้าออกไป ทางสหภาพผู้สื่อข่าวปาเลสไตน์ระบุว่าการโจมตีของอิสราเอลสังหารนักข่าวห้ารายจากสื่อ Al-Quds Today ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ในกาซาโดย ขออภัยครับซึ่งมีสำนักงานในกาซาโดยพวกเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ในรถดาวเทียมถ่ายทอดสดด้านหน้าโรงพยาบาลอัลอัลดาในค่ายผู้ลี้ภัยอัลนูเซรัตตอนกลางกาซา วิดีโอจากจุดเกิดเหตุเมื่อวันพฤหัสบดีแสดงให้เห็นซากของรถตู้สีขาวที่มีสัญลักษณ์สื่อมวลชนตัวอักษรสีแดงบริเวณประตูหลังของรถตู้คันดังกล่าวครับ ทางสหภาพระบุด้วยว่ามีนักข่าวปาเลสไตน์กว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบคนที่เสียชีวิตในการโจมตีของอิสราเอลนับตั้งแต่สงครามกาซาปะทุขึ้นมาเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน สื่อ Al-Quds Today ซึ่งรายงานเกี่ยวกับผู้นำกลุ่มอิสลามิกจิฮัดและสถานการณ์กาซารายวันระบุผ่านเทเลแกรมโดยเรียกการโจมตีดังกล่าวว่าเป็นการสังหารหมู่และว่าผู้สื่อข่าวทั้งห้าคนถูกสังหารระหว่างการทำข่าวและทำภารกิจด้านมนุษยธรรม ด้านกองทัพอิสราเอลระบุว่ากองทัพ ตามคำบอกเล่าระบุว่าโจมตีอย่างแม่นยำกับยานพาหนะที่มีห้องขังผู้ก่อการร้ายจิฮัดภายในพื้นที่นูเซรัตก่อนที่ในเวลาต่อมากองทัพอิสราเอลจะเผยรายชื่อของทีมข่าวทั้งห้าคนและระบุว่า หน่วยข่าวกรองจากหลายแหล่งยืนยันว่าบุคคลเหล่านี้คือนักรบอิสลามิกจิฮัดที่ปลอมตัวเป็นผู้สื่อข่าวครับ ที่ผ่านมาอิสราเอลปฏิเสธการโจมตีที่มุ่งเป้าสื่อมวลชนเป็นประจำและย้ำว่ากองทัพหลีกเลี่ยงการโจมตีพลเรือนผู้บริสุทธิ์ กลุ่มอิสลามิกจิฮัดที่อิหร่านให้การสนับสนุนเป็นพันธมิตรของกลุ่มฮามาสที่ต่อสู้กับฝั่งอิสราเอลมายาวนานในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาและนักรบกลุ่มนี้เข้าปะทะกับอิสราเอลอีกครั้งเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมทั้งอ้างว่าได้จับกุมตัวชาวประกัน ได้จับกุมตัวประกันชาวอิสราเอลเอาไว้ด้วยเช่นกัน ด้านอิสลามิกจิฮัดออกประณามการสังหารชายห้ารายแต่ไม่ได้ระบุว่าพวกเขาเป็นสมาชิกของกลุ่มติดอาวุธหรือไม่ สงครามกาซารอบล่าสุดเกิดขึ้นหลังจากกลุ่มฮามาสโจมตีตอนใต้ของอิสราเอลเมื่อ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้ว และฆ่าชีวิตผู้คนไปราว หนึ่งพันสองร้อย คน รวมทั้งจับกุมตัวประกันไปกว่า สองร้อยห้าสิบ คนตามข้อมูลของอิสราเอลครับ ขณะที่การโจมตีโต้กลับของอิสราเอลในกาซาก็ได้ฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์ไปแล้วกว่า สี่หมื่นห้าพันสามร้อย คน อ้างอิงจากกระทรวงสาธารณสุขที่บริหารโดยกลุ่มฮามาส และประชากรกว่า สองล้านสามแสน คนในดินแดนปาเลสไตน์ก็ต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นนะครับ ขณะที่ทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยอยู่นะครับ ยังมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆรออยู่ครับ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนที่รอบๆมหาสมุทรอินเดียนะครับยังคงถูกพูดถึงในรูปแบบของงานรำลึกจากปากคำของผู้สูญเสียในหลายพื้นที่นะครับและวันนี้คุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายามีเรื่องราวจากจังหวัดพังงาประเทศไทยโดยผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ภาคภาษาพม่าเต็งไทอูและรายงานของรอยเตอร์มานำเสนอนะครับ
ครับงานรำลึกครบรอบเหตุการณ์สึนามิ ยี่สิบ ปีที่ประเทศไทยก็จัดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับใกล้กับหมู่บ้านน้ำเค็มจังหวัดพังงาซึ่งเป็นจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงที่สุดในประเทศในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับ ผู้เข้าร่วมงาน ในวันดังกล่าวนะครับก็มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางมารำลึกถึงผู้ที่เป็นที่รักที่ล่วงลับหรือว่าไม่ก็สูญหายไปโดยในวันครบรอบนี้มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลตามความเชื่อของศาสนาพุทธศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามครับ นอกจากนั้นยังมีผู้คนหลายร้อยคนเดินทางมาเยี่ยมชมกำแพงสึนามิซึ่งเป็นอนุสรณ์ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลออกไปเพื่อระลึกถึงผู้เสียชีวิตซึ่งมีชื่อจารึกอยู่บนกำแพงแห่งนี้ครับ ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบหก ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แผ่นดินไหวความแรง เก้าจุดหนึ่ง ในทะเลใกล้กับจังหวัดอาเจะประเทศอินโดนีเซีย ทำให้เกิดระลอกคลื่นยักษ์พัดขึ้นฝั่ง อินโดนีเซีย ไทย ศรีลังกา อินเดีย และประเทศอื่นๆอีก เก้า ประเทศ ฆ่าชีวิตคนไปราว สองแสนสามหมื่น คน และประชาชนมากกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสน คน ไม่มีที่อยู่อาศัย วี เอ ภาคภาษาพม่าสัมภาษณ์โดยทีครับหญิงจากสหราชอาณาจักรที่เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้นแต่ว่าสูญเสียคู่ชีวิตของเธอและพ่อแม่ของเขาไปในเช้าวันนี้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วโดยวันนี้เธอมาที่อนุสรณ์สถานที่เมืองไทยลองไปฟังเสียงเธอดูครับ
We were on the beach. Um, then the tsunami hit us. So then they were lost. But
เธอเล่าย้อนเหตุการณ์นะครับบอกว่าเราอยู่ด้วยกันที่ชายหาดจากนั้นก็พยายามวิ่งหนีแต่ว่าไม่เร็วพอทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจากนั้นฉันรู้ตัวอีกทีก็อยู่บนต้นไม้แล้วก็บาดเจ็บหลายที่ในหัวคิดไม่ออกว่าต้องไปหาใครแล้วก็รู้สึกไม่ดีหลังจากนั้นก็มีคนพาไปโรงพยาบาล
then
ทางด้านอุไรศิริสุขที่เป็นแม่ที่สูญเสียลูกสาววัยสี่ขวบในวันนั้นก็มาร่วมงานรำลึกครับ กล่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าไม่อยากที่จะเหยียบแม้กระทั่งน้ำทะเลครับ
ผมเชิญเชิญอาจารย์เจสันนะครับเพื่อเพราะเมื่อกี้นะครับมีนักท่องเที่ยวเขาถามว่าเก้าอี้เนี่ยจะต้องมีมีการ์ดอะไรหรือเปล่านะครับเชิญเชิญอาจารย์เจสันขอบคุณมากครับ
ความรู้สึกเราคิดว่า ทะเลมันเอาลูกเราไปไง เราโกรธมันมาก เราไม่สามารถที่จะ เอาตีนเข้าไปเหยียบแม้กระทั่งน้ำก็ไม่เหยียบน้ำทะเลตรงนี้ก็ไม่เหยียบ ทำไมจำเป็นจะไม่ลงมาเลย ไม่ลงเลย มันเป็นอะไรที่มันมันดึงหัวใจของเราไป
ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากสึนามิครั้งนั้น ห้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า ราย แบ่งเป็นคนไทย สองพันห้าสิบเก้า ราย เป็นต่างชาติ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ราย และสูญหายอีก สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด คน อ้างอิงตามศูนย์อำนวยการบรรเทาสาธารณภัยของกระทรวงมหาดไทย เมื่อ สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยจังหวัดพังงานั้นเป็นจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดที่ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า รายไม่เพียงเท่านั้นครับ การประเมินในช่วงนั้นยังเชื่อว่าสึนามิสร้างความเสียหายต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างน้อยประมาณ สามหมื่น ล้านบาท ทางด้านมาริกาเกตไทยสงฆ์หรือว่าคุณน้องนะครับ จากมูลนิธิการศึกษาเพื่อการพัฒนา เคยเป็นหนึ่งในอาสาสมัครที่ลงมาช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มที่รัฐนั้นเข้าถึงได้ยาก เช่นแรงงานข้ามชาติหรือว่าชนกลุ่มน้อยครับ
ของน้องจะอยู่ในโครงการของกระจกเงาของมิล่าฟาวเดชั่นเนาะมันเป็นเราตั้งศูนย์อาสาสมัครสึนามิ ซึ่งเป็น Tsunami Volunteer Center นั่นเราว่าอย่างนั้น เสร็จแล้วเราก็จะมาช่วยเหลือสร้างบ้านที่ของน้องอยู่ในโปรเจกต์หมู่บ้าน ทับตะวัน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปทำงานเรื่องเด็ก เด็กที่ได้รับผลกระทบ ทั้งเด็กพม่า ทั้งเด็กมอร์แกน ทั้งเด็กไทยที่ที่เป็น victim ที่สูญเสียครอบครัว เราก็เลยไปทำ art therapy and music
ครับการรำลึกถึงความสูญเสียนั้นมีขึ้นในหลายพื้นที่ตามเส้นทางของคลื่นยักษ์ครับคุณนพรัตน์ ในอินโดนีเซียนั้นมีการรำลึกที่จังหวัดอาเจโดยมีผู้มาร่วมงานจำนวนมากทั้งในฐานะผู้รอดชีวิตหรือไม่ก็เป็นญาติของผู้ที่เสียชีวิตหรือว่าสูญหายครับ
ครับ
จากจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดทั่วโลกนั้นอินโดนีเซียมีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนซึ่งถือว่ามากที่สุดในเหตุภัยพิบัติครั้งนี้ รอยเตอร์สัมภาษณ์นูคาลิสนะครับชายวัยห้าสิบสองปีบอกว่าเขานั้นสูญเสียภรรยาลูกๆรวมถึงพ่อแม่ทั้งฝั่งตนเองแล้วก็ฝั่งภรรยาในเหตุการณ์ครั้งนั้นและจนถึงวันนี้ยังไม่พบศพของคนเหล่านี้แม้แต่คนเดียวครับ
Sebenarnya hampir sama persis seperti tahun-tahun Sebenarnya hampir sama persis seperti tahun-tahun sebelumnya.
นูคาลิสกล่าว ขณะมาเยือน
Walaupun memang waktu sudah berlalu sedemikian jauh,
สุสานหมู่นะครับว่า แม้จะผ่าน เวลามานานมากแต่ว่าความรู้สึกเดิมๆนั้นยังหลอกหลอนจนถึงทุกวันนี้โดย เฉพาะคนที่เสียครอบครัวไปในคราว
perasaan yang sama di setiap tahun itu selalu.
นั้น ส่วนที่ศรีลังกาที่มีผู้เสียชีวิตราว สามหมื่นห้าพัน คนก็ร่วมกันสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยเป็นเวลาสองนาทีที่อนุสรณ์สถานในเมืองกอลซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวชายทะเลทางตอนใต้ที่อยู่ในเส้นทางของคลื่นยักษ์เช่นกัน ส่วนที่อินเดียนั้นประชาชนในรัฐทมิฬนาดูที่เป็นจุดที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงที่สุดนั้นออกมาจุดเทียนและสวดภาวนาให้กับผู้เสียชีวิตเมื่อสองทศวรรษก่อนนั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นและการรำลึกและบาดแผลที่ยังไม่จางหายไปครับคุณนพรัตน์
ครับก็เป็นความทรงจำที่คงอยู่กับทุกคนตลอดไปนะครับไม่ว่าจะเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไหร่นะครับ มาอีกถึงรายงานหนึ่งเกี่ยวกับการสูญเสียเป็นอดีตผู้นำของอินเดียนะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีมันโมฮันซิงห์ผู้ที่รับการยอมรับว่าอยู่เบื้องหลังการปฏิรูปเศรษฐกิจของประเทศ และเป็นผู้ร่วมลงนามในข้อตกลงนิวเคลียร์ครั้งสำคัญกับสหรัฐ ได้ถึงแก่อสัญกรรมในวัย เก้าสิบสอง ปีครับ อดีตผู้นำอินเดียถูกนำตัวเข้ารับการรักษาที่ All India Institute of Medical Sciences ในกรุงนิวเดลีในช่วงค่ำวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่น หลังสุขภาพทรุดหนัก เนื่องจากเหตุผลที่บอกว่าการหมดสติอย่างปัจจุบันทันด่วนที่บ้าน ตามแถลงการของโรงพยาบาล ซึ่งระบุด้วยว่าซิงได้รับการรักษาอาการเกี่ยวกับอายุขัยที่สูงขึ้น ซิงคือหนึ่งในผู้นำอินเดียไม่กี่คนที่อยู่ในตำแหน่งนานที่สุดถึง สิบ ปี และมีชื่อเสียงในฐานะผู้ยึดถือหลักคุณธรรมอย่างมากครับ โดยได้รับเลือก ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปี สองพันสี่ โดยนางโซเนียคานธีภรรยาม่ายของอดีตนายกรัฐมนตรีราจีฟคานธีที่ถูกลอบสังหาร อย่างไรก็ดีครับ ภาพลักษณ์ของซิงก็ต้องหมองมัวจากกรณีคำ กล่าวหาเกี่ยวกับ
I was not going to be a candidate
การทุจริตทุจริต คอร์รัปชันของ
for the Prime Ministership
รัฐมนตรีในคณะรัฐบาล
if the U P A were to
ซิงดำรงตำแหน่งผู้นำ
back into power.
ในสมัยที่สองในช่วงปี
Rahul Gandhi
สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสี่
has outstanding
ก่อนที่พรรค ภารตียาชน
credentials
ตา
to be nominated
ที่นำโดยนเรนทราโมดีจะกวาดชัยชนะในการเลือกตั้งปีสองพันสิบสี่
as the presidential candidate, and I hope
ไปได้
our party will take
หลังลงจากตำแหน่งนะครับ
that decision at an appropriate time.
มันโมฮัน ซิงก็เลือกใช้ ชีวิตเงียบๆและไม่ตกเป็นข่าวมาโดยตลอดครับ ทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานข่าวทั้งหมดของเราที่นำเสนอไปแล้วนะครับ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และ follow เราได้ที่ Facebook Instagram X VOA Thai รวมทั้ง Subscribe YouTube VOA Thai หรือกลับไปฟังย้อนหลังอีกทีได้ที่ Spotify VOA Thai นะครับ มาดูรายงานข่าวที่เป็นเรื่องของข่าวธุรกิจกันบ้างนะครับคุณยงยุทธ
ครับ สายการบิน Japan Airlines รายงานนะครับว่ามีเหตุโจมตีไซเบอร์ทำให้เที่ยวบินทั้งภายในและต่างประเทศนั้นต้อง delay ครับ Japan Airlines สายการบินใหญ่อันดับสองของญี่ปุ่นรองจาก All Nippon Airways ระบุว่าเที่ยวบินในประเทศ ยี่สิบสี่ เที่ยวบินประสบกับเหตุล่าช้าเป็นเวลามากกว่า สามสิบ นาที โดยสื่อญี่ปุ่น เอ็น เอช เค รายงานว่าปัญหาเกิดกับระบบเช็คกระเป๋าสัมภาระที่ทำให้เกิดความล่าช้ากับเที่ยวบินหลายแห่งแต่ว่าไม่มีผลกระทบในวงกว้าง โดยในช่วงเกิดเหตุหุ้น Japan Airlines ร่วง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายในตลาดหุ้นช่วงเช้าวันพฤหัสบดี ทางสายการบินโพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ X ว่าได้แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว และกำลังตรวจสอบสถานะการกู้คืนระบบ การจำหน่ายตั๋วสำหรับเที่ยวบินทั้งในและต่างประเทศวันนี้ต้องถูกระงับไปและขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น ทางโฆษก Japan Airlines เผยกับ เอ เอฟ พี ก่อนหน้านี้ครับว่าบริษัทถูกโจมตีไซเบอร์ ทางด้านสื่อญี่ปุ่นรายงานว่ามีการโจมตีที่เรียกว่า DDoS มุ่งเป้ารบกวนหรือว่าโจมตีเว็บไซต์หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ในปริมาณข้อมูลมากเกินกว่าที่ระบบจะรองรับได้โดยเกิดเหตุขึ้นราว เจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีของวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นครับก่อนที่สายการบินนั้นจะแก้ปัญหานี้ได้ในเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาและการโจมตีดังกล่าวก็ไม่มีผลกระทบต่อความปลอดภัยของระบบปฏิบัติการของสายการบินแต่อย่างใดครับคุณนพรัตน์
ครับมาดูเรื่องของภาวะการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐในวันหลังวันหยุดกันบ้างนะครับวันนี้ก็ปิดสับสนแต่ก็ในสัดส่วนไม่มากนะครับเริ่มที่ดาวโจนส์นะครับบวก ยี่สิบแปด จุดนะครับหรือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะปิดที่ สี่หมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบห้า จุด เอส แอนด์ พี แทบไม่เปลี่ยนแปลงนะครับลดลง สองจุดสี่ จุด ที่ หกพันสามสิบเจ็ด จุดส่วน NASDAQ ก็ปิดลบสิบ จุดหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สองหมื่นยี่สิบ จุด ราคาทองคำในวันนี้ซื้อขายเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ยี่สิบเซนต์ต่อออนซ์ส่วนอัตราแลกเปลี่ยนนะครับหนึ่งดอลลาร์แลกได้ สามสิบสี่บาทสิบสตางค์ครับ
ครับยังอยู่ที่ข่าวเศรษฐกิจนะครับธนาคารโลกปรับขึ้นคาดการณ์อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของจีนในปีนี้และปีหน้าแต่เตือนว่าความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนที่ยังอ่อนตัวและธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ยังย่ำแย่นั้นอาจส่งผลเป็นแรงกดดันของ จี ดี พี ต่อได้ครับ ตามข้อมูลที่เปิดเผยออกมาในวันพฤหัสบดีธนาคารโลกปรับขึ้นคาดการณ์ จี ดี พี จีนในปี สองพันยี่สิบสี่ จากเดิมอยู่ที่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อมประเมินว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นั้น จี ดี พี ของประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองนี้จะขยายตัวที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าต่ำกว่าเป้าหมายปีนี้แต่ยังสูงกว่าตัวเลขการคาดการณ์เมื่อก่อนหน้านี้ที่อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เศรษฐกิจของจีนในปีนี้ประสบปัญหาพอควรครับโดยหลักๆนั้นเป็นเพราะวิกฤตธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และความต้องการในประเทศที่ถดถอยขณะที่ความน่าจะเป็นที่รัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเรียกเก็บภาษีนำเข้าสำหรับสินค้าจีนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยลบครับ ทางด้านมาร่าวอวิกผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารโลกประจำประเทศจีนกล่าวในแถลงการณ์ว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับจีนในการทำให้การฟื้นฟูเศรษฐกิจนั้นมีความยั่งยืนคือการแก้ปัญหาภาคอสังหาริมทรัพย์เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับโครงข่ายความปลอดภัยทางสังคมทั้งหมด และปรับปรุงพัฒนาระบบการเงินของรัฐบาลท้องถิ่นพร้อมย้ำด้วยว่าสิ่งสำคัญคือการสร้างสมดุลระหว่างการสนับสนุนระยะสั้นต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจกับการปฏิรูปโครงสร้างในระยะยาว และเมื่อเร็วๆนี้ครับทางการจีนเพิ่งตกลงที่จะเตรียมออกพันธบัตรมูลค่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สี่แสนหนึ่ หมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในปีหน้า เพื่อช่วยพลิกฟื้นกำลังการขยายตัวของเศรษฐกิจตามการรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ และทั้งนี้น่าจะมีการประเมินตัวเลขที่เป็นทางการออกมาในช่วงการประชุมรัฐสภาจีนประจำปีในเดือนมีนาคมของปีหน้าครับ ซึ่งทำให้มีความน่าจะเป็นว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ได้อยู่ครับ
ครับและมาส่งท้ายกันวันนี้นะครับหนึ่งในกิจกรรมที่ทั้งเจ้าของสุนัขและสุนัขชอบทำกันคือพากันออกไปเดินเล่นเพื่อว่าทั้งคู่ได้ยืดเส้นยืดสายกันนะครับแต่ว่ากิจกรรมนี้กลับมาพร้อมกับความเสี่ยงครับถ้าเกิดไม่ใช้ความระมัดระวังรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัยที่มีรายละเอียดจาก เอ พี มานำเสนอครับ
การพาเพื่อนสี่ขาอย่างสุนัขออกไปเดินเล่นนอกบ้านนั้นถือเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขนะครับแต่กิจกรรมที่แสนเรียบง่ายนี้อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ซึ่งเจ้าของสุนัขควรที่จะระมัดระวังและเพิ่มความใส่ใจเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝัน นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์รายงานว่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเจ้าของสุนัขทั้งเด็กและผู้ใหญ่ในสหรัฐประสบอุบัติเหตุขณะที่พาสุนัขออกไปเดินเล่นจำนวนเพิ่มขึ้นโดยการบาดเจ็บที่พบบ่อยที่สุดได้แก่กระดูกหักเคล็ดขัดยอกและการบาดเจ็บที่ศีรษะ ริสแม็กสันหัวหน้าทีมวิจัยให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ พี ว่ามีผู้ใหญ่ที่บาดเจ็บจากการพาสุนัขออกไปเดินเล่นจนต้องเข้ารับการรักษาที่แผนกฉุกเฉินเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญจากจำนวนประมาณ เจ็ดพันสามร้อย คนเมื่อปี สองพันหนึ่ง เพิ่มขึ้นเป็นราว สามหมื่นสองพันสามร้อย คนในปี สองพันยี่สิบ โดยมีผู้บาดเจ็บที่อยู่ในช่วงอายุ สี่สิบถึงหกสิบสี่ ปีคิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงอยู่ในสัดส่วน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม็กสันชี้ว่าตัวเลขข้างต้นอ้างอิงเฉพาะกรณีที่เข้ารับการรักษาในห้องฉุกเฉินไม่นับรวมกรณีอื่นอย่างเช่นการรักษาตามคลินิกต่างๆเขายังเสริมว่าประมาณครึ่งหนึ่งของครัวเรือนในสหรัฐมีสุนัขอย่างน้อยหนึ่งตัวคาดว่าจำนวนดังกล่าวเพิ่มมาจากช่วงการระบาดใหญ่ หากเจ้าของสุนัขออกมาเดินเล่นในพื้นที่ชนบทสิ่งที่ต้องระวังก็คืออุบัติเหตุจากการถูกรถชน สตีเวนเฮวูดแพทย์ฉุกเฉินในเมืองโครินธ์รัฐมิสซิสซิปปีเผยว่าอุบัติเหตุลักษณะนี้มีให้เห็นเป็นประจำมันก่อให้เกิดอาการบาดเจ็บที่คุกคามชีวิตของผู้ที่พาสุนัขออกมาเดินเล่นมากที่สุดเหตุร้ายนี้มักที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่สวมเสื้อผ้าสีเข้มออกมาเดินแบบไม่พกหลอดไฟรวมถึงไม่มีอุปกรณ์สะท้อนแสงทั้งบนตัวคนและสัตว์เลี้ยง นอกจากนี้การเลือกสวมรองเท้าที่เหมาะกับสภาพดินก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลยอย่างเช่นการเลือกสวมรองเท้าที่มีดอกยางเมื่อต้องเดินบนพื้นที่ปกคลุมด้วยหิมะ แม็กสันหัวหน้าทีมวิจัยยังแนะนำให้ใช้สายจูงประเภทไม่สามารถยืดได้ที่มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสี่ เมตรเนื่องจากสายจูงที่ยืดได้จะควบคุมสุนัขได้ลำบากและระยะของสายจูงที่ยาวกว่านี้มีแนวโน้มที่จะพันรอบขาของผู้จูงและอาจทำให้ล้มลงได้ โชชิพาร์คผู้ฝึกสุนัขในนครซานฟรานซิสโกแนะนำให้เลือกใช้สายรัดอกสุนัขที่มีห่วงอยู่ด้านหน้าแทนที่จะเป็นสายจูงจากด้านหลังเพราะจะช่วยให้ผู้จูงสามารถควบคุมได้ดีกว่าอีกทั้งยังลดความตึงเครียดของสุนัข พาร์คอธิบายว่าเราควรจับสายจูงให้ใกล้กับจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายอย่างเช่นบริเวณลำตัวสะโพกหรือโคนขาเธอย้ำว่าสายจูงประเภทยืดหดได้เป็นสิ่งที่ไม่ควรใช้อย่างเด็ดขาดเพราะเมื่อมีการปรับระยะของสายจูงอย่างรวดเร็วอาจทำให้เกิดการเสียดสีที่ผิวหนัง การจูงสุนัขอย่างปลอดภัยนะครับควรที่จะระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาเพิ่มความใส่ใจเป็นพิเศษเมื่อสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยและก็ควรที่จะงดใช้โทรศัพท์ขณะที่จูงสุนัข หากเจ้าของอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุการออกกำลังกายเพื่อฝึกความสมดุลและความแข็งแรงอาจช่วยลดความเสี่ยงของการหกล้มลงได้ และท้ายที่สุดครับการขอคำปรึกษาจากผู้ฝึกสุนัขอาจเป็นทางเลือกที่ดีเพื่อช่วยเจ้าของสามารถอ่านภาษากายและเข้าใจสัตว์เลี้ยงของตนเองได้ดีขึ้น ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณครับ คุณคมสันและทั้งหมดนี้คือรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยครับ ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
และผมเยี่ยมยุทธสุทธิฉายา
ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีค่ะ คุณเยี่ยมยุทธคุณนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
สวัสดีค่ะ สีสันยังสดใส
พยายามจัดให้ตามที่ขอฮะ
รับ เทศกาล
เดี๋ยวส่งไม้ต่อ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์ต้องเป็นเป็นทั้งสัปดาห์เลยนะ เอาให้คุ้มเลย
เราจะพยายามให้สดใสรับต้นปีแล้วกันนะ
มีความสุขกันทั่วหน้า
สัญญาแบบแบบแบบปากเปล่าไว้ก่อนนะคุณธีรรัตน์เพราะว่าหลายคนมาช่วยกันทำ
ครับ แต่ว่าของ
ค่ะ
รายการ
ใช่ครับ แต่ว่าอุปกรณ์นี่อาจจะเวียนแล้วนะครับ <laughs> บนโต๊ะ
ใช่ เวียนบนโต๊ะ อ๋อ ถอดเปลี่ยนกันหรือยัง
พร็อพพร็อพฮะ
ครับผลัดผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
ไงคะ หรือว่า
อาจจะเห็นถ้าใครสังเกตอาจจะ
สับเปลี่ยนหมุนเวียน
มีบางอันที่ซ้ำไปนะครับแต่ก็น่ารักเหมือนเดิมครับ
อืมไม่เป็นไรครับ เรานำเสนอจิตวิญญาณแห่งช่วงเทศกาลวันหยุดส่งความสุขท้ายปีครับ
อ๋อค่ะ ดีมากเลย แม้ว่าจะมีข่าวที่เราต้องแสดงความเสียใจกับการเกิดเหตุเครื่องบินตกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เครื่องซึ่งผู้โดยสารไม่ควรจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านี้เลยต้องมาสูญเสียและเสียชีวิตไปเป็นเรื่องที่ น่าเศร้าและต้องหาสาเหตุนะคะ
ครับ
รวมถึงเครื่องบินเครื่องบินที่ถูกโจมตีไซเบอร์นั่นก็เรื่องหนึ่งเป็นผลกระทบแม้จะไม่รุนแรงและหดหู่เหมือนเหมือนกรณีแรกของอาเซอร์ไบจานนะคะและการรำลึก
อืม ใช่
ยี่สิบ ปีสึนามิ ที่เกิด